สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะบอกวิธีที่แบบดีมากๆของ TikTok อีกหนึ่งวิธีค่ะทุกคนเป็นวิธีนะคะ ให้เราเนี่ยได้รายได้จาก TikTok ค่ะทุกคน โดยที่เราเนี่ยไปเอาสินค้าของร้านอื่นนะคะ ทุกคนอาจจะมาแปะไว้ในวิดีโอของเรา หรือว่าที่บ้านของเราเนี่ยอาจจะมีสินค้าแบบมีของอยู่แล้วอะค่ะทุกคนแล้วเราอ่ะอยากจะรีวิวตัวนี้แล้วเราอยากจะได้รับรายได้หรือส่วนแบ่งด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้คือการที่เราเนี่ยไปผูกพันธมิตรกับพวกร้านค้าค่ะทุกคนแล้วเราเนี่ยก็จะได้เงินออกมาเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นั่นเอง สมมติว่าสินค้าอาจจะอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วร้านค้าเนี่ยเขาตั้งไว้ว่าเขาจะให้ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับคนที่เอาสินค้าของเขามารีวิวนะคะทุกคน เราก็ไปกดบวกเพิ่มตะกร้าของเขามานะคะทุกคน แล้วเราเนี่ยก็จะได้รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ เมื่อสินค้าของเราเนี่ยสามารถขายได้จากคลิปวิดีโอที่เรามีการลงไปนั่นเองนะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครนะคะอยากรู้วิธีแล้วนะคะทุกคนว่าจะต้องทำยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้เนี่ยพลอยไปบอกกันแบบละเอียดเลยนะคะทุกคน ซึ่งพลอยจะบอกเลยว่ามันเป็น passive income ชนิดหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดยที่เราเนี่ยทิ้งคลิปเอาไว้ปล่อยคลิปเอาไว้นะคะทุกคน พอมีคนมาซื้อเราก็ได้รับเงินแบบนี้นะคะทุกคน ซึ่งพลอยจะบอกเลยว่ามัน win-win ทั้งคู่นะคะ ทั้งคนที่เขาเป็นคนขายแล้วเราเองที่เป็นคนซื้อค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็วันนี้นะคะ ถ้าใครอยากรู้วิธีแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเนื้อหากันนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ ทุกคน แล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆด้วยนะคะ จะได้ดูคลิปดีๆที่เป็นประโยชน์กันต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ โอเคค่ะทุกคน ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไปดูกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลยโอเคค่ะเพื่อนๆก็ง่ายๆเลยนะคะพอเราเข้ามาที่ TikTok แล้วนะคะ ทุกคนให้มาที่ตัวคำว่าโปรไฟล์นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนให้ไปที่ตัวขีดสามขีดด้านบนแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนกดที่คำว่าเครื่องมือผู้สร้างค่ะทุกคนแล้วก็กดคำว่า TikTok Shop นั่นเองเออเพื่อนๆค่ะจะบอกเลยว่าการที่เราอยากจะทำแบบนี้นะ สิ่งสำคัญคือเราเนี่ยจำเป็นจะต้องมี TikTok Shop นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยอยากรู้วิธีการสมัครตัว TikTok Shop นะคะ สามารถดูได้เนาะเดี๋ยวพลอยจะแปะไว้ให้ตรงนี้นะคะ สามารถไปดูคลิปตัวสมัคร TikTok Shop กันก่อนได้นะ เพราะว่าก่อนจะมาทำวิธีนี้เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมี TikTok Shop นะคะ พอย้ำให้อีกรอบนะอ่ะโอเคค่ะทุกคนพอกดตามวิธีที่พลอยบอกเมื่อสักครู่นี้แล้วนะคะ ทุกคนให้เรามากดตรงนี้เลยค่ะ เพิ่มสินค้าของตัวแทนนั่นเองนะคะ พอเรากดเพิ่มสินค้าของตัวแทนเสร็จปุ๊บทุกคนจะบอกเลยว่ามีทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้แล้วนะคะ ทุกคนที่มีคนเอามาโพสต์ขายไว้ใน TikTok คือมีทุกอย่างเลยเพื่อนๆเนี่ยเห็นปะแบบสเปรย์ฉีดผมแบบหม้อทอดนะคะ ทุกคนเครื่องปงเครื่องปั่นโอ้โหจะเป็นสติกเกอร์ของเล็กๆน้อยๆกางกงกางเกงเสื้อผ้าคือมีทุกอย่างมีทุกหมวดหมู่เลยนะคะ เพื่อนๆเนี่ยมาดูของจากตรงนี้ได้ สมมติว่าเราไปซื้อของมาแล้วเราอยากเพิ่มสินค้าไปก็มากดเพิ่มตรงนี้ได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งอันค่ะทุกคนคือเป็นลักษณะแบบขอตัวอย่างฟรีค่ะทุกคนจะเป็นแบบนี้ อันนี้คือร้านค้าที่เขาเนี่ยจะเราสามารถเพิ่มตะกร้าร้านค้าเขาได้ แล้วเราก็สามารถขอตัวอย่างเขาฟรีได้ แต่ว่าการที่ร้านค้าเขาจะให้สินค้าหรือไม่ให้สินค้านี่อันนี้พลอยไม่รับประกันนะคะทุกคนเพราะว่าตัวร้านค้าเองเนี่ยเขาก็จะต้องพิจารณาจากยอดติดตามของเรานะคะ หรือว่าอาจจะพิจารณาหลาย ๆ อย่างในการที่เขาจะส่งสินค้าให้เรานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราขอ แบบตัวอย่างฟรีไปเราอาจจะได้หรือไม่ได้อันนี้แล้วแต่ที่ร้านค้าเขาจะพิจารณาเนาะค่ะทุกคนแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือเราสามารถเพิ่มค่ะเพิ่มตะกร้าของเขาเนี่ยเข้าไปในตัว TikTok Shop ของเราได้นะสมมุติเลยนะคะทุกคนแล้วก็อีกหนึ่งอย่างค่ะทุกคนที่พลอยอยากจะบอกไว้นั่นก็คือเราสามารถค้นหาร้านค้าได้ด้วย สมมุตินะคะทุกคนอ่ะอันนี้พลอยขอฝากเครดิตร้านไว้นิดนึงนะสมมตินะคะทุกคนว่าเพื่อนๆเนี่ยอาจจะสั่งเสื้อจากร้านพลอยไปนะคะร้านอโรชาจุดช็อปอ่ะเพื่อนๆก็อาจจะมากดค้นหาตรงนี้ได้เลยนะคะอโรชาจุดช็อปอย่างอันนี้นะคะพลอยก็มีการเพิ่มไว้ให้แล้วค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถมาเนี่ยพลอยก็คือแบ่งให้เลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ต่อตัวเลยนะเพื่อนๆถ้าสมมติว่าเพื่อนๆสั่งเสื้อร้านพลอยไปแล้วเกิดชอบอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถมาค้นหาชื่อร้านพลอยได้นะแล้วเวลาเพื่อนๆใส่เสื้อตัวนี้ออกไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วอัดคลิปวิดีโอไว้แล้วจะจะเอามาโพสใน TikTok ก็มาพิมพ์ search หาชื่อร้านพลอยแบบนี้ได้ค่ะทุกคนแล้วก็เนี่ยทุกเพื่อนๆก็เลื่อนดูเลยว่าร้านพลอยมีแบบตัวไหนที่เพื่อนๆกดเลือกไปบ้างนะคะแล้วเพื่อนๆก็กดเพิ่มไปลงตะกร้าของเพื่อนๆนั่นเองนะคะสมมตินะคะว่าเมื่อสามวันก่อนเพื่อนๆกดสั่งเสื้อรุ่นนี้ไปอ่ะเว้าเอวแบบนี้ไปนะคะเพื่อนๆก็กดเพิ่มพอกดเพิ่มเสร็จเรียบร้อยมันก็เนี่ยทุกคนง่ายๆแบบนี้เลยมันก็จะขึ้นว่าเพิ่มสินค้าแล้วแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็กดกลับนะคะทุกคนแล้วก็กลับไปดูในหน้าในตะกร้า TikTok ของเรานะคะแบบนี้นะมันก็คือเนี่ยเพื่อนๆง่ายๆแบบนี้เลยมันก็จะมีเสื้อรุ่นนี้มาแล้วนะคะเวลาเพื่อนๆโพสต์ลงคลิปเนี่ยก็สามารถกดเพิ่มสินค้าตัวนี้ลงไปในคลิปวิดีโอของเพื่อนๆได้ด้วยนะคะแล้วก็เพื่อนๆเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะคะเมื่อมีคนอื่นเนี่ยมาเห็นคลิปของเพื่อนๆแล้วแล้วเขาชอบเหมือนกันแล้วเขากดสั่งซื้อผ่านคลิปของเพื่อนๆแบบนี้เพื่อนๆก็จะได้รับเงินไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์นะคะซึ่งเมื่อกี้เนี่ย TikTok เขาก็มีบอกไว้ด้วยว่าเพื่อนๆจะได้ประมาณสิบห้าบาทต่อตัวนั่นเองนะครับก็ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะทุกคนได้เงินด้วยแล้วก็คือได้ของมาใช้จากการที่เราซื้อของรีวิวอยู่แล้วทุกวันนะทุกเพื่อนๆซึ่งเราก็ต้องจ่ายเงินซื้อมันมาอยู่แล้วนะคะถ้าเราได้เพิ่มด้วยจากเปอร์เซ็นต์ที่แบบเราอาจจะได้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์จากการที่เราเพิ่มลงในตะกร้าซึ่งยังไงเราก็ต้องถ่ายของชิ้นนั้นลงอยู่แล้วนะคะทุกคนมันก็คือจะคุ้มมากขึ้นอีกเวอร์ๆเลยนะคะทุกคนนะโอเคค่ะทุกคนก็วิธีก็มีง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครนะที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะทุกคนก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามช่องพลอยไว้ได้นะคะทุกคนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปอื่นๆแล้วก็วิธีดีๆอีกมากมายเลยนะคะจะโพสต์ไว้ในช่อง Alochar Channel ช่องนี้นะคะทุกคนนะกดติดตามกันไว้ได้นะคะพลอยขอสักนิดนึงนะคะฝากกดติดตามนะคะช่องทาง TikTok ของพลอยด้วยนะคะก็จะมีร้านแรกเลยนะคะเป็นร้านที่พลอยขายเสื้อผ้านะชื่ออโรชาจุดช็อปนะคะแล้วก็อีกหนึ่งร้านค่ะทุกคนเป็นร้านขายของใช้นะคะชื่อ The First Shop นั่นเองนะคะฝากไปกดติดตามทั้งสองช่องทางนี้ด้วยนะโอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อ่ะแค่นี้เลยทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย